บอกเลยเป็นแง่งขิงเลย
อะไรแง่งขิง
ปรับได้ยังอ่ะโทรศัพท์กล้องอ่ะ
ยาก
ยากนะ ถ้าถ้ามันมีแมนนวลมันมันอะไรอย่างเงี้ย
เราแค่ไม่รู้อ่ะ
มันมันจะง่าย ผมก็ลอง
ที่เป็นครั้งแรกที่ทำข้าวผัดกุ้งได้น่ากินขนาดนั้น
ครับ
ไม่แน่ใจว่าคนช่วยทำหรือว่าเราเป็นคนผัดก็ไม่รู้ แต่ทำมาแล้วน่ากิน
ครับและและคุณมุกได้ทานแล้วเป็นยังไงบ้างวันนั้นได้ทานเต็มๆเลย
ชอบไปข้างในหน่อยนะพยายามดึงมาหลายรอบแล้ว
นะครับผมว่าของหวานไม่ต้องทานแล้วครับวันนี้ อร่อยหวานเลย ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำด้วยนะฮะแล้ววันนั้นคุณมุกก็ได้ทานด้วยเป็นไงบ้าง
ก็ก็อร่อยค่ะก็จริงๆมุกไม่เคยทำข้าวผัดกุ้ง
ครับ
กินเองเท่าไหร่ก็เพิ่งรู้ว่าแบบวิธีมันแบบจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากนะ
ครับ
อืม
ได้ลองครั้งแรกก็แบบจะเอาไปใช้นะคะ
ครับผมนะฮะแล้วอยากจะบอกว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยหาซื้อได้เลยที่ไหนบ้างครับ
นี่เลยฮะ
ที่แมคโครนี่นะคะ
ครับผมของสดสะอาดอร่อยยิ่งซื้อยิ่งคุ้ม
ครับ
ชอบทำอาหารใช่หรือไม่ <laughs> อันนี้ลอกกันไหมฮะ ไม่ได้ลอกนะครับ <laughs> โอเคนะครับคำถามต่อมานะครับ ชอบกินเมนูเส้นมากกว่าเมนูข้าว ใช่ไหมครับ เอ๊ะ เอ๊ะยังไง เอ๊ะยังไง อ่ะเอ๊ะยังไง
ตอบทั้งสองเลยได้ไหม
<laughs> อ่ะทั้งสองอย่างเลย โอเคได้ได้ได้
ใช่ชอบทั้งคู่
ชอบทั้งสองอย่างเลย
ใช่ครับ
นะฮะและและนอกจากทั้งอาหารแล้วชอบอะไรอีกนะครับคุณเข้ม
ฮะ
ชอบอะไรนะครับ
ชอบอะไรอีกไหมคะเข้ม
อันนี้มันพูดได้เลยเหรอพี่
<laughs> ไม่เป็นไรแค่ส่งสายตาก็รู้กันครับผม <laughs> อ่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายนะครับชอบไอศครีมรสช็อกโกแลต ใช่หรือไม่
ฉันเป็นช่างทำ
ใครแต่งตั้งให้
ฮะอะไรนะ
ใครแต่งตั้งช่างทำผม
ตัวเอง
คือตั้งตัวเองได้เลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยวาดรูปได้ต้องทำผมได้ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่มาหาเราที่แมคโครชลบุรีค่ะ
จ้ะแล้วก็อย่าลืมติดตามกันไปทุกที่นะครับผมที่ไหนมีเราสองคนก็ตามมากันด้วยนะจ๊ะ
คนเดียวก็ตามเลยค่ะ ทำงานไหนมีคนเดียวก็ต้องไปเออ
โอเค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 ทุกงานที่มีเราทุกงานที่มีเราตามนะตามนะ